สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูศศินิภาบัวชุม ในชั่วโมงวิชานาฏศิลป์ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่ององค์ประกอบของนาฏศิลป์ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังเนื้อหาและรายละเอียดกันเลยค่ะ นาฏศิลป์ นาฏศิลป์ องค์ประกอบนาฏศิลป์ก็จะมีหลักสำคัญนะคะ เพราะการแสดงนาฏศิลป์จะมีองค์ประกอบในการแสดงนาฏศิลป์ดังนี้ค่ะ 1. จังหวะ 2. ทำนอง 3. คำร้อง 4. เครื่องแต่งกาย 5. อุปกรณ์การแสดง 6. นาฏยศัพท์ 7. ภาษาท่านาฏศิลป์ ความหมายของนาฏศิลป์ นาฏศิลป์มาจากคำว่านาฏกับคำว่าศิลปะ นาฏคือการร่ายรำ การเคลื่อนไหวไปมา ศิลปะคือการแสดงออกให้ปรากฏขึ้นอย่างงดงาม น่าพึงชม ก่อให้เกิดอารมณ์สะเทือนใจ เมื่อนำทั้งสองคำมารวมกัน มีผู้ให้ความหมายต่างๆ ด้วยกันดังนี้ค่ะ นาฏศิลป์คือศิลปะแห่งการละครหรือการฟ้อนรำ 2. นาฏศิลป์คือการฟ้อนรำ 3. นาฏศิลป์คือความช่ำชองในการฟ้อนรำ 4. นาฏศิลป์คือการร้องรำทำเพลงให้ความบันเทิงใจ อันประกอบด้วยความโน้มเอียงแห่งอารมณ์และความรู้สึก นาฏศิลป์ไทย การแสดงออกทางนาฏศิลป์ไทยจะต้องอาศัยบทร้องทำนองเพลง ประกอบการแสดง เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะมาแสดงนาฏศิลป์หรือมีการแสดง เราจะต้องมารู้จักในเรื่องขององค์ประกอบที่สำคัญของนาฏศิลป์ไทย มีดังต่อไปนี้ค่ะ จังหวะ การฝึกหัดนาฏศิลป์ไทยจำเป็นต้องใช้จังหวะเป็นพื้นฐานในการฝึกหัด เพราะจังหวะเป็นสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติและมีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคน หากผู้เรียนมีทักษะทางการฟังจังหวะแล้ว สามารถรำได้สวยงาม แต่ถ้าผู้เรียนไม่เข้าใจจังหวะ ก็จะทำให้รำไม่ถูกต้อง และไม่ถูกจังหวะ หรือเรียกว่าบอดจังหวะค่ะ ทำให้การรำก็จะไม่สวยงามและไม่ถูกต้องนะคะ ทำนองเพลง การแสดงนาฏศิลป์ไทยจะต้องใช้ท่าทางการร่ายรำที่สอดคล้องกับทำนองเพลง จะทำให้ผู้แสดงสามารถถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึก ของทำนองเพลงนั้นๆ ทำให้ผู้ได้รับชม รับรู้เข้าใจในการแสดงมากขึ้น คำเนื้อร้องที่ใช้ประกอบการแสดง ลีลาท่ารำแต่ละครั้งจะต้องสอดคล้องตามเนื้อร้อง ทำนองเพลงทั้งนี้ เพื่อบอกความหมายของท่ารำ ถ่ายทอดความรู้สึกในการแสดงได้ตามเนื้อร้อง หรือเนื้อเรื่อง ตลอดจนสามารถสื่อความหมายให้กับผู้ชมเข้าใจตรงกันได้ เช่น การแสดงอารมณ์โกรธ ผู้แสดงจะกำมือแน่น กระทืบเท้า หน้าบึ้งตึง ทำให้ผู้ชมเข้าใจในตัวละครนั้นๆค่ะ 4. ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ เป็นท่าทางที่ประดิษฐ์ขึ้น เพื่อใช้การถ่ายทอด สื่อความหมาย แทนคำพูด คำสรรพนาม คน สัตว์ อารมณ์ ความรู้สึก ออกมาในลักษณะท่าทางต่างๆ เช่น ท่ารัก ท่าโกรธ ท่าท่าน ท่าไม้ ท่าภูเขา ท่ากีดกัน หรือท่าขอโทษนั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 นาฏยศัพท์ นาฏยศัพท์ คือการใช้เรียกชื่อลักษณะ หรือกิริยาท่าทาง ในการฝึกหัดหรือการแสดงนาฏศิลป์ เช่น จีบคว่ำ จีบหงาย วงบน วงล่าง ประเท้า ก้าวข้าง กล่อมไหล่ ลักคอ ก้าวหน้า และฉายมือ อุปกรณ์การแสดง การแสดงนาฏศิลป์บางชนิด จะต้องใช้อุปกรณ์การแสดง เพื่อทำให้การแสดงนั้นออกมาสวยงามและน่าสนใจมากขึ้น และอุปกรณ์การแสดงจะต้องใช้อย่างเหมาะสมในการแสดง เพื่อให้ชุดการแสดงนั้นมีความสมบูรณ์ และน่าสนใจมากขึ้น เหมือนกับภาพที่ครูนำตัวอย่างมาให้ชมนะคะ ชุดที่ 1 ระบำตะลิกิปัต อุปกรณ์การแสดงก็คือพัด สำหรับภาพตรงกลางหรือภาพที่2ระบำพัด ก็จะใช้พัด เป็นอุปกรณ์การแสดง 3. ระบำโคม อุปกรณ์การแสดงก็คือโคมไฟ เราสามารถใช้อย่างอื่นแทนได้ค่ะ ตามความเหมาะสมของชุดการแสดงนั้นๆนะคะ 7. การแต่งกาย การแต่งกายในการแสดงนาฏศิลป์ไทย สามารถบ่งบอกยศ ฐานะ เอกลักษณ์ของนาฏศิลป์ของนักแสดงได้ชัดเจน และบรรดาศักดิ์ของนักแสดงค่ะ โดยเฉพาะ การแสดงโขน มีเครื่องการแต่งกายที่สวมใส่ ก็จะขึ้นอยู่กับสีกายของตัวละคร เหมือนดังภาพที่ครูเอาตัวอย่างมาให้นักเรียนชมนะคะ นี่ก็คือตัวละคร ของโขน จะมีได้แก่ ตัวพระ ตัวนาง หนุมาน ทศกัณฐ์ และสำหรับการแต่งกาย แบบพื้นบ้าน ก็จะมีที่แตกต่างด้วยกัน 4 ภาคค่ะ ได้แก่ภาคเหนือ ภาคกลาง อีสาน ภาคใต้ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือ องค์ประกอบของนาฏศิลป์ และสำหรับ วิดีโอต่อไปที่คุณครูจะให้นักเรียนชม เป็นวิดีโอ บันทึกการแสดง เพลงบุษบา เสียงเทียน ที่จะให้นักเรียนได้รับชมและรับฟัง นักเรียนพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลยค่ะ
เทียนจุดเวียนพระพุทธา ตัวข้า บุษบาขออธิษฐาน เทียนที่เวียนนมัสการบันดาลให้ หทัยสมปรารถนา ดลจิตอิเหนา ให้เขามารักข้า ขอองค์พระปฏิมาเม ตตาช่วยคิดอุ้มชู ขอเทียนที่เวียนวน ดลฤทัยสิงสู่ให้องค์ระเด่นเอ็นดูอย่าได้รู้คลายคลอ อาองค์พระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพรวิงวอนให้ หทัยระเด่นปราณี รักอย่าเคลือบแฝงดังแสงเทียนริบหรี่ขอองค์ระเด่นมนตรีโปรดมีจิตนึกเมตตาขอเทียนที่เสียงทายดลให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบา ดังข้านี้ตั้งใจ อาองค์พระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพรวิงวอนให้ หทัยระเด่นปราณีรักอย่าเคลือบแฝงดังแสงเทียนริบหรี่ขอองค์ระเด่นมนตรีโปรดมีจิตนึกเมตตาขอเทียนที่เสียงทายดลให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบาดังข้านี ตั้งใจ อาองค์พระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพรวิงวอนให้ หทัยระเด่นปราณีรักอย่าเคลือบแฝงดังแสงเทียนริบหรี่ขอองค์ระเด่นมนตรีโปรดมีจิตนึกเมตตาขอเทียนที่เสียงทายดลให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบาดังข้านี้ตั้งใจ
กติกาการส่งงานนะคะ เมื่อนักเรียนชมการแสดงที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ให้นักเรียนวิเคราะห์องค์ประกอบนาฏศิลป์ของการแสดงนั้น โดยให้นักเรียนเขียนแผนผังความคิดลงในกระดาษ A4 ค่ะ สามารถดูตัวอย่างแผนผังความคิดได้ในหนังสือรายวิชาพื้นฐานวิชาศิลปะ หน้า 190 แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะนักเรียนกับ EP เรื่ององค์ประกอบนาฏศิลป์ เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ